สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออแอบกินเล่นวันนี้อ
ไปล้างห้องน้ำ
มาพัฒนา
สวัสดีค่ะ
นะคะ
เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊ออแอบเล่น
ป่า สุสานบ้านอ้อใต้นะคะ
วันนี้ออมาพัฒนา
ทางเหนือเรียกว่าป่าเห้ว
ป่าสุสานนะคะ
เนาะ
ทางเหนือเป็นห้องว่าป่าเหี้ยว
ก็วันนี้อมีความรู้สึกว่า
เป็นห้องว่าป่าเหี้ยว
อตั้งใจจะทำความดีนะคะ
อันนี้คือเปิ่นจะทำบุญวันผูกเพราะว่าเป็น
เพื่อ ให้เพื่อนๆได้รับ
วันดีเนาะวันผูกนี่เปิ่นจะทำบุญงานศาลานี่เพราะว่าเปิ่นสร้างใหม่
บุญกุศลจากอในวันนี้นะคะ เพราะว่า
เปิ่นสร้างใหม่
ที่มาทำบุญในวันนี้พรุ่งนี้เราจะทำบุญตักบาตรกันนะคะ
สร้างใหม่ศาลานี้สร้างใหม่ค่ะ แบบกันแดดกันฝนให้กับผู้สูงอายุเนาะ
เพราะว่า เราสร้างศาลาขึ้นใหม่
กับผู้สูงอายุแล้วก็
ในหมู่บ้านอ้อนะคะ
จะม
ด้วยความร่วมแรีงร่วมใจจากหมู่
แขก ผู้มีเกียรตินะผู้สูงอายุ
สมาชิกในหมู่บ้านนะคะ
จะอยู่ศาลานี้นะแล้วก็ม
ก็เลยมีการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะขณะนี้ก็เป็นการ
ีการสร้างห้องน้ำ แล้วก็ อันเนี้ย
เซ็นนะคะ
เมนเนี่ย สร้างมานานแล้วนะคะ
เซ็นลายเซ็นนะคะ ให้กับ
สร้างมานานแล้วเกือบ10 ปีแล้ว
สมาชิกในหมู่บ้านนะคะก็จะมีการ
แต่ตอนนี้ก็คือ ปรับปรุงพัฒนาป่าสุสานบ้านอ้อใต้นะ
ร่วมกันทำบุญทำกุศลในวันนี้นะคะ
เพื่อประโยชน์ แด่ พี่น้องชาวบ้านอ้อใต้นะ
เนาะขออภัยนะคะ เสียงอเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ
ก็มีชาวบ้านมาร่วมแรงร่วมใจกันเยอะเลย
ก็ เป็นป่าสุสาน
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ก็มาครอบครัวละคนนะคนสองคนเนี้ย
หรือป่าเห้วนะ ป่าเห้วนี่เนาะ
แต่ครอบครัวออก็พ่อก็มา
ก็คือเป็นการพัฒนานะ
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยว
ก็ได้ร่วม
จะมีการเลี้ยง
กันทำบุญขณะนี้ก็คือสมาชิกในหมู่บ้านนะคะร่วมกัน
เหนือ ทางเหนือเขาเรียกเลี้ยงเจียงเมงเจียงเมง
เซ็น นะคะเซ็นชื่อ
เนาะ ประมาณนั้นเนาะ
ว่าได้เข้าร่วมในหมู่บ้านแล้วนะคะ
ก็มีคนมาเยอะเลย เดี๋ยว
ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
อย่างเพชรบ้านแพง <laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีน้า นะคะแม่นานะคะจะมาพูดถึง
น้องอุ๋งอิง
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ
อุ๋งอิง อุ๋งอิงไม่ใช่อุ้งอิง
ยังไงก็ฝากขอบคุณนะคะ FC นะคะ
ก็เดี๋ยวจะไปช่วยกันล้างห้องน้ำก่อนเนาะ
ที่เข้ามาร่วม ฝากกดติดตาม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ
กดไล ค์ กดแชร์ ให้ออด้วยนะคะ จากการทำคลิปนะคะออกกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ2 ปีแล้ว ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ ขออภัยค่ะ ประมาณ3 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นการร่วมกันพัฒนานะคะอจะขอมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในหมู่บ้านนะคะ ในการพัฒนานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการตักบาตรทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลอง วัน ประสูติขององค์ราชินีนะคะ ราชินีรัชกาลที่10นะคะ สมเด็จพระ วันนี้เรามีส่วนร่วมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะให้ความร่วม มือ นะคะ ในการรับชมออด้วยนะคะ ก็คือ ที่ไม่ พูดนี่เพราะว่าเสียงจักจั่นเลไลเสียง เครื่องที่ทำให้แบบ เป่าลมอะค่ะ มันเสียงดังมากนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์